สบายดีทีวีฉลองครบรอบ 8 ปี
ต้องขอบอกว่า Happy Birthday นะคะ 8 ปีนะคะสำหรับสบายดีทีวีนะคะ ขอให้พี่ๆทีมงานละกันนะคะสบายดีทีวีมีความสุขมากๆ แล้วก็ผลิตผลงานดีๆนะคะ ให้กับแฟนเพลงแฟนรายการนะคะ แบบนี้ตลอดไปนะคะ
ก็ติดตามมานานแล้วค่ะชอบศิลปินชอบใบเตยเพลงเพราะดีค่ะอยากจะให้ผลิตรายการดีๆเพลงดีๆอย่างนี้ออกมาเรื่อยๆ
ขอแสดงความยินดีกับสบายดีทีวีด้วยนะครับ ขอให้มีปีที่ 8 ปีที่ 9 ต่อไปนะครับ
ปีนี้เป็นปีที่ 8 แล้วครับที่สบายดีทีวีย่างเข้าปีที่ 9 ครับจังใดก็ขอให้มีความสุขครับเฮงๆมั่นๆจังใดก็ขอบคุณสบายดีทีวีแล้วก็ขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงทุกๆท่านครับขอให้พี่น้องเฮาสุขภาพร่างกายแข็งแรงผมอย่าเจ็บอย่าจนครับ
สำหรับ 3 คำที่อยากให้สบายดีทีวีนะคะ นั่นก็คือ ปัง ดัง เป๊ะ
สบายดีทีวี ช่องเพลงฮิตอันดับหนึ่งของเมืองไทย